皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ จะเป็นอย่างไรถ้าเราต้องอยู่บนบล็อกเงินนะคะ ฮือ โอ้ฮือทำไมนี่บล็อกเงินเลยนะเว้ยทุกคน คือเป็นวันบล็อกนะคะที่ คล้ายๆที่เคยเล่นไปแบบว่าเป็นบล็อกจิ๋วบ้างลาวาบ้างนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นบล็อกเงินเนาะ สิ่งที่ได้รับนะคะตอนเข้ามาก็คือกระจกค่ะทุกคน ใช่กระจกนะคะ ฉะนั้นเราจะล้อมรอบอย่างนี้แล้วกัน คือขอที่ยืนก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะ ซึ่งอันนี้เป็น Datapack ของ อ่า เป็นภาษาสเปนนะคะ เราอ่านไม่ออกนั่นเอง <laughs> อ่านไม่ออก นี่ อ้าว แชทหาย สวยแล้วไง อ๋อ ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง เผลอเคลียร์แชทว่ะ เฮ้ย อะไรอะ แปลไม่ออก <laughs> อะไรอะ กล่องเฉยๆ อุ้ย อีโฟน ได้ อีโฟน มา อีโฟน คืออะไรอะ กดใช้ได้ใช่ไหม เรามีกล่องเปล่านะคะ ไม่รู้ว่ากล่องเปล่าหรือเปล่า แต่ว่าเราอ่านไม่ออกนั่นเอง <laughs> เฮ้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  เก็บของไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ย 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 เมาส์เร็วมากแป๊บนึงนะคะ อะไร โอ้ย รวย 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 เงิน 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 โอ้ย ตก ตกมาเลย ตกมาเลย เดี๋ยว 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 ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล เดี๋ยว อะไรขนาดนี้ อ๋อ เงินไม่เข้า อ๋อ ไม่ได้อยู่ในตัวเรานะคะ น่าจะเข้าแบบพวกธนาคารอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่ปะ ต้องขยายอาณาเขต อีโฟน คืออะไรอะ เก็บไว้ใช้แล้วกัน มันคือโทรศัพท์ปะ ก็ใช่ มันคือโทรศัพท์ แต่ว่ามันทำอะไรล่ะ ทุกคนคือเรา ขออนุญาตเก็บเงินสักครู่นะคะ รวย บอกเลยนะคะว่ารวย โอเค เงินเก็บครบเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไม่เราใช้ไม้ด้วยว่ะ นี่เอาไม้แล้วก็มาขยะ ลืมเปลี่ยน โอ้ย ไม่ได้ไปปิด auto jump ทุกคน คือมันเดินกระโดดไปเองเลยอะ โอ้โห อาหารฉัน มันใกล้ไปไหมวะ ไม่หรอก ไม่น่ามีอะไรอะทุกคน <laughs> คือเราจะกลัวอะไร เฮ้ย เราได้ดาบนะคะ ตกใจ อุ้ย ตีเราได้เงิน ตีเราได้เงิน โอ้โห รวยเลยงานนี้ โอ้โห ได้เงินกับอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค มา มันคือ เอสปาดาเดดิเรโน ว่าไปอ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่เป็นน่ะ แต่ว่าเราเอาจริงอ่ะ เราเคยแบบว่าพยายามศึกษาภาษาสเปนแล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่า เอิ่ม ไปท้อกับพยัญชนะ ก็คือช่วงนั้นไม่ค่อยว่างด้วยแหละ ก็เลยล้มเลิกไปเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหรียญในตัว Holy โอ้ย บล็อกทอง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อีโฟนหาย โอ้โห ไปหมดเลย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย infinity หรอ ดูดิ ใช้ได้เรื่อยๆเลย เดี๋ยว เราว่าเราควรที่จะแบบแปลภาษาปะ เออ คือเราไม่รู้เรื่องเราว่าเราควรแปลภาษาปะ อะไรวะ แปลก็ยังงง เออ <laughs> แปลก็ยังงง แต่เอาง่ายว่าคือบล็อกทอง infinity นะคะ ใช้ได้เรื่อยๆ สินะ น่าจะอย่างนั้นนะทุกคน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะเก็บของนะคะ เราควรที่จะไปไกลๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ คือที่วางไปอ่ะทุกคนเราไม่สามารถทุบได้นะคะ เพราะเราไม่มีที่ขุด แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อ๋อนี่ยังมีของในตัวอยู่เราเก็บไว้ อุ้ย โอ้สวย คือยังไม่มีไม้ จะทำกล่องไง เอ้ยเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวก็เจอกล่องแล้วมั้ย เจอเปล่าวะ รอกล่องแล้วกันนะ เราเอาของเก็บไว้ในตัวก่อน โมเนดา ชิบหาย ทุกคน โอ้ ได้ดาบคืน ตกใจหมดเลย โอ้โห คิดว่าไม่ได้ละ บ้าบอ โอเค งั้น เอาใหม่ ก็ไม่ได้แย่นะคะ ถ้าได้ดาบคืน ก็โอเค โอ้ย คิดว่าไม่ได้ มา ขุดต่อเลยแล้วกันฮะ นี่ไงกล่อง อุ้ย บล็อกทองเต็มเลย มันใช่ทองเดียวกับก่อนหน้านี้เปล่าวะ อันนี้คือแบบเป็นบล็อกทองที่เขียนว่าทองเฉยๆเลยนะคะ ให้มาเยอะขนาดนี้ อ๋อ ต่างกัน คือตะกี้แบบเป็น infinity นะคะ จ้า <laughs> โอ้โห อะไร เฮ้ย อาหาร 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 เอ้า ไอชิบหาย ตกบ่อยเกิน คือครั้งเนี้ยเราไม่ ไม่ ไม่อะไรนะ คือพอแบบว่าไม่ได้ตั้งโกงไว้นะคะ ก็คือจะตายอย่างนี้แหละ <laughs> เราไม่ได้ตั้งโกงไว้ไง หมายถึงโกงที่แบบว่า อะไรนะ ตายของไม่ตกอะทุกคน อืม สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ พอตายแล้วของตกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือจะตายบ่อยๆ โอเค ได้ขนมปังมาเต็มเราเก็บก่อนเนาะ ขุดต่อ ว้าย อะไรวะ ใครอะตะเกีย เผลอไปจีเขาด้วย ฉันเริ่มเกลียดอะไรแบบนี้ละ โอเค เก็บเงินครบแล้วนะคะ ขุดต่อ อ่ะ อ้าว อุตส่าห์ทำรั้วให้แบบเผื่อ creeper จะเดินตามเรามาแล้วแบบตกตายอะไรเงี้ย แต่ว่าคนที่ตายคือเราอะเออ คิดดู โย what เฮ้ย ตะกี้เรา เราแลกของกับอะไรอะ โอเค เล่นมุมบน ตะกี้เราแลกของกับอะไรอะเนี่ยนะ เออ แล้ว เอ็น พี ซี หรือกี่หายไปไหน ฮัลโหล อะไรอะ คือปัญหาอยู่ที่เราใช่ไหม ถามแค่นี้ <laughs> ปัญหาอยู่ที่เราใช่ไหม โอ้ เสียงนี้ ดาบอีกแล้วนะคะ เขาประทานดาบให้เรา หลายเล่มซะเหลือเกิน แสดงว่ารู้ว่าตายบ่อยนี่หว่า ขนมปังไม่เอาดี <gasps> ขนมปังอีกแล้วนี่หว่า ฮัลโหล ก็เยอะไปบางทีอ่ะ กลัวว่ะ กลัว สวยแล้ววิ่งก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ น่าจะเป็นปืนนะคะ ซึ่ง อันตรายวะ <laughs> ไม่เอา ปล่อยทิ้งไว้ คือพอเดาได้ว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็นระเบิดว่ะ ไม่อยากลองอ่ะ หนีก่อน creeper อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ แบบนี้ก็มีด้วยสิเนาะ โอเคครับ เข้าใจ เอาอีกละ เอาอีกละ ไม่ชอบ creeper แน่เลย อีกแล้วนะคะ หนีก่อน creeper เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ สถานะคุณเร็ว สถานะคุณเร็วฉันไม่นะ โอ้ตะเกียบไม่ได้สักบาทเลยนะ พี่ โอ้ แต่ว่าเงินปลอดภัยก็โอเค เอ้ย ไม่ใช่ กล่อง กล่องนั้นปลอดภัยก็โอเคนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ต่อให้จะจนก็ตาม อีกละ เฮ้ย อะไรอะ ลิโบร ลิโบร อือหือ ภาษาสเปนล้วนๆ อ่านไม่ออกนะคะ เสียดายมาก อยากกลับไปเรียนเลยพูดถึงก็แบบ เฮ้ย ขอบคุณครับ ร่ำรวย ร่ำรวย หืม ร่ำรวยจริงฮัลโหล เฮ้ย นั่นไง ยังอยู่นี่ สวัสดีครับผม อ่า โอ้ เราเอาเงินออกมาได้นะคะ เอาไงอ่ะ เดี๋ยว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  เราสามารถแลกของได้ ซึ่ง <gasps> โอ้ย อยากแลกอันนี้ อยากแลกอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลกเงินยังไงอ่ะ ทุกคนเราไปดูคลิปก่อนนะ เผื่อมัน น่าจะมีบอกอ่ะ คือมันจะมีคลิปต้นฉบับอยู่นะคะ ที่คนที่เขาพูดภาษาสเปนอ่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูแป๊บนึง โอเค เรียบร้อยนะคะ เอ่อ ทับ trigger มีจริงๆด้วย วี บี ซี หนึ่งสองสี่ โอเค มา ก็ เอ่อ นี่นะคะ เราสามารถแลกได้นะคะ ว่าจะเอาอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะแลก นี่ โอ้โอ้ sorry sorry แลกเจ้านี่มา ก็ เอ๊ะ ถูกแล้วนี่ เอ๊ะ ไม่ใช่ สิบเหรียญเหรอ นี่คือสิบเหรียญ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ่ะ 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 เดี๋ยวเรา ตอนนี้ที่แลกได้ โอ้ พวกนี้ก็คือแบบว่า คือต้องรวย ต้องรวยจัดๆนะคะ ฉะนั้น ตอนนี้ที่แลกได้ก็คือ ก็ได้นะปอ <laughs> โอเค ได้ ก็ไม่ได้แย่นะคะ ไปต่อดีกว่า ก็ลุงอยู่นี่ก่อนเนาะ ลุงอย่าไปไหนก่อนนะ คือลุงสำคัญมากจริงๆ ลุงแบบว่า อย่าหนีไปไหนแล้วกัน ปกป้องลุงเท่าชีวิตนะคะ เผื่อเขาแบบว่าไม่มาแล้วอะไรเงี้ย โอเค อยู่นี่ไปก่อนนะคะ ต่อต่อ อุ้ย อู้ มาเป็นเงินหนีด้วย นี่ไง เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ หนึ่งร้อย อ๋อ หนึ่งร้อยเหรียญ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ค่าเงินยูโรวะ โอเค จริงด้วยนะคะ คือยูโรนั่นเอง ทุกคนก็สามารถซื้อ ไอ้ Golden Carrot ได้นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่ากิน Golden Carrot แล้วได้อะไรวะ ไม่รู้อะ <laughs> ช่างเถอะ ไปต่อเนาะ เดี๋ยว ทำไมได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะ ว้าย เงิน เงินแป๊บนึง <laughs> โห หิวเงินเลย ผมนี่หิวเลยครับ เดี๋ยวทำไมใช้คำสั่ง trigger แล้วได้เงินอย่างเงี้ย ฮัลโหลพี่ เดี๋ยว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  เอ่อ อ๋อ เออ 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 ต้องแบบนี้แหละ โอเค โอเค เข้าใจละ ทุกคนคือเราต้องเก็บแบบนี้นะคะ จะโอเคกว่า หมายถึงว่าอารมณ์แบบเก็บไว้ในธนาคารนะคะ แต่ว่าตะกี้ก็คือเหมือนมาเป็นเงินสดอะ ภารกิจคือรวยล้นฟ้า โอเค ไป หุ้ย โอ้โห ด่าไปละ เดี๋ยวพี่ผมได้มาโคตรเยอะ โอ้ย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ไม่ได้ ขนมปัง อีกแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เจอ อีโฟน อีกเลยนะทุกคน อีกแล้ว ฮัลโหล ถามจริง <laughs> ไม่เก็บแล้วนะคะ เหนื่อย เออเออเออ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ บล็อกทอง ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ ทุบทิ้งเลยแล้วกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไร อ๋อ เหรียญนั่น เหรียญที่ฆ่าฉัน อีบ้า เก็บไว้ คือมันจะจบที่ตรงไหนเอ่ย คือที่เลือกมาเล่นเพราะรู้ว่ามันต้องมีฉากจบแน่นอนนะคะ ต้องมีแบบจุดจบแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนเหมือนกันที่แน่ โอ้โห เงิน รวยแล้วดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อีกละ เฮ้ย อีโฟน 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 อ๋อบล็อกทอง infinity อันนี้เก็บด่วนๆนะคะ อันนี้สำคัญมาก คือพกอันเดียวพอประมาณนั้น เฮ้ย เงินด้านบน เงินเพิ่ม ขนมปัง ไม่เอาหนีก่อน โอเค ทุกคนเราว่าเราน่าจะพอแลกของได้แล้วนะคะ คือด้านบนเงินมันก็เพิ่มแล้วด้วย นี่ไง <gasps> แลกผิดเหรอ สวย เอากลับไป นี่ปะ ยังเหรอ ไม่ใช่ มันคือสิบ โห ดูค่าเงินไม่เป็น โอ้นี่ไง ได้แล้ว เอ้า อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห ได้ตั้งนานแล้วนี่ ใช่ นี่ไง นี่ คิดว่าหาย โอเค ไม่ใส่ก่อนทุกคน กันตาย โอ้ คิดว่าน่าจะอีกนานนะคะ แต่ว่าคือตอนเนี้ยที่บ้านเขาข้างบ้านเขาก่อสร้างนะคะ คือเขากลับมาทำงานแล้วก็เสียงดังมากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สองแล้วกันนะคะทุกคน แต่ว่าก็คงไม่นานขนาดนั้น เจอกัน อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวรอดูเลย เสียงดังมากจริง พูดโม้มาแล้วเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง โฟร์ อาร์ ซี ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย